มีการโพสต์ภาพหมีหมาชื่อว่าเจ้าทุเรียนครับบุกเข้ามาในครัวของที่พักของทางเจ้าหน้าที่อุทยาน แล้วก็มีการโพสต์ข้อความแซวนะครับว่าแม่ครัวครับแม่ครัวครับเอาผัดกระเพราไข่ดาวหนึ่งจานครับขอแบบพิเศษผมคือเจ้าหมีที่ชื่อทุเรียนครับแฮชแท็กหมีหมาหรือหมีคนเจ้าทุเรียนตัวแสบปรากฏว่าคนเข้าไปแซวกันในโลกออนไลน์เยอะเลยนะครับสงสัยหิวหิวเก่งหิวบ่อยนะครับแล้วก็บอกว่าน้องเนี่ยน่ารักมากเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับก็ชื่อว่าเจ้าทุเรียนจริงๆแล้วเนี่ยหมีที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนี่ยมีทั้งหมดสองตัวตัวหนึ่งชื่อเจ้าทุเรียนอีกตัวหนึ่งชื่อเจ้าขนุนนะครับเจ้าทุเรียนเนี่ยเป็นหมีที่อยู่ประจำหน่วยของเขาพะเนินทุ่งอยู่แล้วก็จะมีตำหนิรูปพรรณที่เจ้าหน้าที่เขาสังเกตเห็นได้ง่ายคือหมีสองตัวนี้ก็จะมาป้วนเปี้ยนให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันเป็นประจำนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ย้ำก็คือแม้ว่ามันจะมาใกล้ๆแต่ต้องไม่ให้อาหารนะครับเพราะว่าจะทำให้สัตว์ป่าเสียสัญชาตญาณการดำรงชีวิตในธรรมชาติ
อืม